ให้กินหน่อยนะเอาหน่อยนะ
แล้วถ้าเกิดแบบผมบอกว่าอยากกินอ่ะ
อยากกินก็หมดพอดีเม็ดกาแฟหมดพอดี
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้ได้มาคุยกับพี่ Tanins เนอะแล้วก็มาดูห้องด้วยครับรวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งห้องและอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่อยู่ในห้องนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้เนอะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมของใช้ต่างๆแต่ตามมาเข้าไปดูครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มามามาวันนี้มาอยู่กับพี่ Tanins ครับ
สวัสดีครับทุกคน
ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวใหญ่ในวงการคนหนึ่ง
ตัวเท่านี้ครับ
ถ้าใครยังไม่รู้หรือว่าไม่จริงๆน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวขึ้น YouTube ไว้ด้านล่างนะ
ฝากมาติดตาม Tanins ด้วยครับ
ผมว่าฝากผมติดตามผมแล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้มาคุย
แล้วแล้วก็ติดตาม Bill Prapat ด้วย
เยี่ยมอ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้อยากมาคุยกับพี่ Tanins นิดนึงเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ใดๆก็ตามเป็นของแต่งบงแต่งบ้านอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนเพราะจริงๆห้องนี้มีทั้งหมดสองฝั่ง
ได้เลยครับ ได้ ใช่
ใช่ไหมรวมไป
จริง ๆมีอีกฝั่งหนึ่ง
มีฝั่งหนึ่งด้วย
ห้องน้ำ
อย่าไปเลย <laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปอาจจะได้กินของที่แบบพี่
<laughs> ครับ
Tanins ชอบชงอยู่แล้วเป็นชีวิตจิตใจช่วงหนึ่ง
ใช่ นักเก็ตทอด
ทุกวัน นั่นชงเหรอ
ไม่ในหมู่บ้านนี้นักเก็ตทอดอร่อย
ไปต่อไม่ถูกเลยเนี่ยนักเก็ต
ครับก็ชงกาแฟชงกาแฟชอบชอบชอบทานกาแฟครับ
อ่ะมาดูของแต่งบ้านกันบ้างดีกว่าพี่
จริง ๆ ตรงนี้เราเราแต่งเราใช้ interior เนาะก็ใช้ใช้เพื่อนผมเอง
อืมก็คือ built in หมด
ชื่อปุ๊กปิติบูลลองไปดูได้ เขาก็ถนัดแนวแบบสแกนสแกนอะไรอย่างนี้แหละ คิดว่าเป็นเป็น mood เดียวกับเรา บ้านผมเลือกเป็นโทนไม้แต่ว่าไม้สีเข้ม มันเป็น mood ที่เราชอบ จริงๆอ่ะตอนแรกคิดว่าไม้สีอ่อนกว่านี้ แต่ว่าพอมาทำแล้วรู้สึกว่าพวกของใช้เราอ่ะมันค่อนข้างมีสีเข้มเยอะไงพวกเสื้อผ้า เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่า mood ไม้เป็นแบบสีเนี้ยเข้ากว่าก็เลยเลือกเป็นโทนนี้ แต่ว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยมันจะ drop ลงมานิดนึงเพราะว่าตอนซื้ออ่ะมันเซลล์ครับ
แค่นั้นเลย
<laughs> ตอนซื้อมันเซลล์แต่ว่าของจริงอ่ะอันนี้ Podium Outlet
แต่ว่าตัวนี้คือตะกี้ลองยกกันนะจัดห้องตะกี้เฮ้ยวัสดุดี
ดีเนาะดีเนาะผมรู้สึกว่าเอ๊ะสีมันพอไปได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราพยายามเลือกเลือกสีไม้ให้มันเป็นโทนโทนนี้
เดียวกับที่มี
ใช่
นอกจากนั้นแล้วยังมีแบบพวกอุปกรณ์ใดๆ
อุปกรณ์กล้องเหรอ อันนี้กล้องหลักครับ Canon อาร์ ห้า ถ้าถ่าย vlog ใช้ สิบห้า สามสิบห้า
แล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยเป็นของ Peter McKinnon
ใช่ Polar Pro Peter McKinnon เขาไป collab ก็ดีเพราะว่าผมถ่าย manual หมดเลยอะแล้วก็ถ่ายเป็น โฟร์ เค อะไรอย่างนี้ด้วย
โอเค
ก็เลยก็เลยแบบว่าต้องใช้ อาร์ ห้า เพราะว่าตัวเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว คือจริงๆอะอยากถ่าย โฟร์ เค มานานแล้ว แต่ตัวเก่าที่ใช้อะคือ R เฉยๆ
โอเค
ยู เอส อาร์ แล้วมันมันถ่าย โฟร์ เค ได้ แต่ว่ามันจะ crop แล้วมันก็จะไม่มี
อืม
auto focus ก็เลยพอเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็เลย
สบายขึ้นชีวิต
โฟร์เคเต็มตัวแล้ว ไมค์หัวกล้องใช้ใช้เยอะกว่าไมค์ wireless อีกนะ
เพราะอะไรครับ มันง่ายกว่า
เออผมรู้สึกมันสะดวกชีวิตดี แต่งตัวไง พอมันแต่งตัวหลาย ๆ ชุด พอมันติด wireless มันก็จะแบบ
ถอดเข้าถอดออก
<laughs> ใช่ก็อย่างนี้ดีกว่า
เอออันนี้ก็แบบถือเลยก็ได้เลย
ใช่แต่มันก็มีข้อเสีย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมถ่ายแบบเนี้ยมันก็จะง่ายถูกป่ะ แต่พอผมหันหน้าไปพูดแบบ เอ้ย ผมหาของแล้วพูดไปด้วยอย่างเงี้ย เสียงมันจะเข้าน้อยลง
เสียงก็จะหายไป
แอบติดไอ้นี่ด้วย
Smallrig
SmallRig ด้วย
ตะกี้มีคุยกันเร็วๆว่าพอเปลี่ยนตัวนี้มาปุ๊บก็ต้องเปลี่ยน Memory Card ด้วย เพราะว่าความเร็วไม่ถึง
เออ ใช่ ก็เปลี่ยน ไอ้ตัวนี้มันมีสองสล็อต แต่ว่าอ้าวไม่มี mem ทั้งอันเลย สักสองอันเลย
<laughs>
มันมี ซี เอฟ ครับ ซี เอฟ มันก็จะเป็นเป็นใบหนาๆหน่อยซึ่งโคตรแพง
อืม
ใบละประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นใบก็จะเป็นแบบนี้
อ่าก็เป็นเอส ดี card ปกติ
ใช่ สล็อตหนึ่งเป็น เอส ดี สล็อตหนึ่งเป็น ซี เอฟ ซี เอฟ Express
ถ้าเกิดมีไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ คือถ่าย โฟร์
อ่า
เค ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ตัวแรงเนอะไม่งั้นมันตัดไม่ได้
อ๋อ คอมเหรอครับ ก็เปลี่ยนตาม แต่เปลี่ยนกล้องก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยนคอม
อันนี้คือ สิบหก นิ้ว
สิบหก นิ้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะผมอยากซื้อรุ่นที่มันแรมมากขึ้นอ่ะ
รุ่นท็อปสุดของตัวนี้อืม
ตัวเนี้ย ตอนนั้นที่จะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคอมอ่ะมันไม่มี ก็เลยซื้อแค่ตัวรอง
อันนี้คือกดเป็นตัวที่ไม่ได้ config ใดๆ ก็คือกดจาก
ไม่เลยครับ เพราะว่ารอไม่ทัน ตอนนั้นรีบใช้ก็เลย
เข้าใจ
จำยอม จริงๆจริงๆอยาก config เหมือนกัน อยากเพิ่มแรมอยากเพิ่มความจุ
เพิ่มแรม ความจุ
เพราะว่าเครื่องนี้หนึ่งเทความจุ แต่คลิปผมคลิปหนึ่งอะประมาณ สามร้อย สี่ร้อยกิก ก็เลยแบบว่าอยากเพิ่ม
โห หนักมาก หนักมาก
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเอาลงฮาร์ดดิสก์แล้วก็อัพขึ้น cloud ไป อันนี้เพิ่งได้มาเลยรุ่นใหม่ วี สิบสอง
วี สิบสอง
ครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
ตัวมอเตอร์ใหญ่ขึ้น
แรงขึ้นใช่ครับ แรกๆ รุ่นเล็กๆ มันอาจจะเหมาะกับห้องคอนโดอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม
แต่พอมันเป็นบ้านเป็นหลังอะเรารู้สึกว่าแบตหมดแล้วเราดังดูดไม่เสร็จเลย
ถามแบบซื่อๆสมามาถึงกล้องมาถึงของแล้ว เดี๋ยวถามเล่นๆว่าสมมติว่าคนที่ติดตามพี่ Tanins แล้วอยากจะทำ vlog บ้าง
ครับ
เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้ยอยากทำบ้าง พี่ Tanins มีกล้องแนะนำไหม
ทำเลย หมายถึงว่ามือถือก็ได้ จริงๆ ตอนแรกผมก็เริ่มจากมือถือนะ แค่มือถือก็เพียงพอแล้วต่อการที่จะเล่าเรื่องได้ เรารู้สึกว่าเรื่องสำคัญกว่า
อืม
อุปกรณ์เยอะแต่พอเรื่องมันได้ไปสักพักหนึ่งแล้ว มันเจอข้อจำกัดใดๆก็ตามที่อุปกรณ์ของคุณทำไม่ได้ค่อยๆขยับเพิ่มก็ได้ ถ้าอยากทำ YouTube อะผมว่าเรื่องสำคัญกว่า
อ่ะเดี๋ยวตามมาดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังมีของอีกเต็มเลย
<laughs> ลกนิดนึง แต่ว่าคือพอคุณมาเนี่ย ผมก็ต้องจัดประมาณนึงนี่คือจัดแล้วนะ นี่คือจัดแล้วนะทุกคน จริงๆ ช่องช่องพวกนี้ผมวางรองเท้าโชว์
โอเค
แต่ว่าล่าสุดอะผมย้ายไปถ่ายฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เลยสวยหน่อย แล้วพอคุณมาเนี่ย คุณต้องการห้องโล่งแล้วคุณก็อยากถ่ายจุกจิกจุกจิกตรงนี้
ฝั่งนี้
ก็เลยจัดตรงนี้ ตรงนั้นก็เลยยังไม่ได้จัด แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับ บิวมาเอาไว้ทำเป็นจริงๆ เอาไว้วางของโชว์ได้ ผมก็จะแบบเอารองเท้าคู่ที่ชอบสลับสลับขึ้นมาโชว์
อ่ะใครยังไม่รู้หรือว่ารู้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ชัวร์ก็อย่างรองเท้าคู่นู้นก็เป็นแบรนด์ของพี่ Tanins อยู่แล้ว
แบรนด์ลุยครับที่ที่เลิกขายไปแล้ว
ซึ่ง <laughs> ตอนนี้เลิกขายไปแล้ว
ที่เลิกขายไปแล้ว
เฮ้ยแต่เป็นรองเท้าที่สวยมากนะ
อันนี้ฝุ่นขึ้นแล้ว อันนี้เป็นคู่ที่ผมทำเอง
ที่สเตฟานโนเบเมอร์
ใช่ที่เป็นมาก
โอ้ จำได้ว่าตอนนั้นที่คุณเล่าให้ผมฟังคือเหมือนต้องจับคู่ partner กันแล้ววัดใช่ไหม
เหมือนจับคู่วัด แต่ว่าทำมาทำให้ตัวเอง
อ๋อ อ๋อ นี่คือรองเท้าคุณเลย
ใช่ แต่เพื่อนวัดเท้าให้
อันนี้กี่ปีแล้วครับ สภาพยังใหม่อยู่เลย
อันนี้เหรอครับ ผมไปเรียนปีน่าจะสองพันสิบห้ามั้งครับ
คุณมาดูรายละเอียดเนาะแบบอันนี้เป็นแบบ hand hand stitch หมดเลย hand welt หมดเลยเนี่ย
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะแบบเว้นขอบไว้หนาไปนิดนึง
ดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า เช่น
อ่า ฝั่งนี้
เช่นน้ำหอมน้ำหอม
น้ำหงน้ำหอมเทียนเทียนนี่ครับ ผมไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร
อันนี้คือเอาไว้ใช้จุดตอนต้องทำงานอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็แบบทำงานหรือแบบเพิ่งเข้ามาในห้องอะไรร้อนๆห้องร้อนๆเปิดแอร์จุดเทียนอะไรเงี้ยครับ ก็มีมีหลายอันมีฝั่งนู้นด้วยคีรินาตู ใช่ เนี่ยครับ เขาทำกับพี่พัฒโอเควีโกแล้ววันนั้นเขามาถ่ายกับถ่ายคลิปกับวิวเขามาฝาก
อืม อ๋อ
กลิ่นกับพี่พัตเตอร์ อันนี้อันนี้คีรินาอันนี้ยังไม่เคย
หอมนะเนี่ย
ยังไม่เคยใช้แต่หอม
อืม โอ้อันนี้ก็หอม มาอยู่ฝั่งนี้แล้วเห็น Forest เล็กๆของ Non-Fiction
Non Fiction อันนั้นได้จากเกาหลี
อันนั้นคือผมก็ชอบเหมือนกันนะ หอม แต่วันนี้ผมเอาตัว Santal Cream มา
อ่าผมว่าละ กลิ่นมันคุ้นๆเพราะเราก็มีแต่ว่าผมมีเป็น
<laughs>
Non Fiction Santal Cream ผมมีเป็นไอ้ที่เขาแถมมาตอนเราซื้อ
อ่า
แต่ผมใช้หมดแล้ว เพราะว่าผมมีไอ้นั่นอยู่อ่ะไม่ได้อยู่นี่ฮะ Le Labo ที่เป็น Santal ใช่
Santal ตัวไหนที่ใช้บ่อยสุดจากทั้งหมดครับ
ผมใช้มัทฉะบ่อยสุดครับ สบายสบายถ้าสบายสบายอีกอันหนึ่งก็ White Suede อันนี้ก็สบาย
White Suede
ลองได้นะครับ ก็สบายสบายไม่ได้แบบ manly ขนาดนั้น ผมไม่ค่อยชอบไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยชอบดีกว่า
อืม
ใช้กลิ่นที่เป็นแบบค่อนข้าง strong จะแบบใช้น้อยกว่า
อย่าง Oud Wood อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช้น้อยจะใช้เฉพาะแบบเวลาไปงานกลางคืนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดี ถ้าอูดก็ชอบอันนี้เหมือนกัน เคยใช้ปะ
ไม่เคย
ดี อันนี้มันจะแบบไม่ได้แรงเท่านั้น แต่ว่ามันจะมีมันมีความอูดน้อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าแต่มันมีเล็กๆ
แต่หอม
แล้วมันก็มีแบบรำๆอะไรเงี้ย
ผมว่า Byredo เนี่ยเป็นน้ำหอมที่แบบ bright เออฉีดแล้วมันสว่างสว่างอันเนี้ยดีเหมาะกับคุณ
เนาะ เนาะ
คุณดูสว่างสว่างอยู่แล้ว ไปไหนทุกคนก็จะเห็นคุณเห็นออร่าออกจากตัวคุณเสมอ
แต่ถ้าหมายถึง
คุณ
เอาผม <laughs> หรือไม่ก็อีกอันหนึ่งที่ที่ชอบแล้วเป็นแบบกลางคืนหน่อยก็อันนี้ก็ดีครับโอนัว La Privée ของ Dior
มีอะไรอยากโชว์อีกไหมครับฝั่งนี้
อ่าก็มีเน็กไทอะครับแถวนี้ แรกๆอ่ะผมก็เก็บไว้ในห้องแหละ แต่พอเรามาแต่งตัวเยอะๆอ่ะ
เอามาอยู่ตรงนี้
ค่อยๆวาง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 แปะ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 มาเรื่อยๆ ทุกคนก็น่าจะแบบคุ้นๆแบรนด์อะไรกันอยู่แล้วแหละ ผมชอบอันนี้
Ring Jacket ทำกับ Slow Boy ครับ
Slow Boy ใช่ใช่
อันนี้น่ารักเลย
ใช่ Pocket Square ซื้อจากญี่ปุ่นตอนนู้นช่วงก่อนโควิดครับ
แต่เหมือนคุณไม่ค่อยได้ใช้ปะเนี่ย ดูพับแบบสวยงามขนาดนี้
ช่วงหลังๆจะไปใช้ อันอื่นๆครับ อยู่ในนี้มั้ง
เฮ้ย
คือผมอะหยิบกลับมา แล้วกระเป๋ากล้องมันว่างอยู่ผมก็เลยใส่มา
อ๋อ
อันนี้ของ Drake ชอบก็ชอบใช้ประมาณนี้ด้วย
คือชอบใช้ผ้าลายๆอ่ะนอกเหนือจากฝั่งนี้ครับ
ใช่
เอาฝั่งนู้นดีกว่า เห็นเก้าอี้ตัวใหญ่มากๆเลย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นโพโพเดียม
เก้าอี้ตัวนี้อันนี้โพเดียม
ก็เหมือนกับโต๊ะตัวนี้แหละ
คือมาคู่กันเลยไหม
มาคนละรอบครับ ผมได้อัน
อันนู้นก่อน
อันนี้ก่อน อันนั้นน่ะผมได้จากชั้น outlet ข้างบน แต่ว่าอันเนี้ยสั่งถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็แบบนั่งได้ แล้วก็แบบสบายดีอะไรเงี้ย ก็แต่งบ้านแหละของแต่งบ้าน
<laughs> จริง
ก็นั่งนั่งอาจจะแบบไม่ได้บ่อยมาก แต่ว่าเป็นมุมถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าสวย
อันนี้สวย มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น Tower Box ผมเห็นแวบๆอันนี้เป็น
อ๋อใช่
Tower Box ตัวใหญ่ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ Tower Box Plus ก็จริงๆมีเยอะมากเลยครับ
ตัวนี้
แต่ว่าผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครที่จะซื้อ Tower Box อะซื้อเท่าไหร่อะมันจะไม่พอสักที <laughs> ผมก็จะมีรองเท้าอยู่นอกกล่องตลอดเวลา
แต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ คือมันสามารถเปิดได้สองฝั่ง
ใช่ มัน
ใช่ไหม เปิดได้ฝั่งนี้ได้ด้วย
มัน มันเปิดอย่างนี้ก็ได้ครับ
แล้วก็เปิดฝั่ง
หรือ
ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้
เปิดตรงนี้
เฮ้ย เห็น ผมเห็นคุณเก็บมากกว่ารองเท้าด้วยนะ ข้างล่างเป็นแบบเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะ
ใช่ ผมก็แบบพยายามเอามาใช้ให้มันหลากหลาย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับของสตูดิโอของพี่ Tanins นะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้เห็นวิดีโอของพี่ Tanins แล้ว แต่แบบยังไม่เคยมาเห็นแบบจริงๆสักทีว่าหน้าตาเป็นประมาณนี้ ซื้อที่ไหนอย่างไร
อ่าเป็นประมาณนี้
หลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะถามพี่ Tanins เกี่ยวกับ Essential อาจจะมีแบบเสื้อผ้าใดๆก็ตามที่อยากแนะนำว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคนอยากจะเริ่มเข้ามาแต่งตัวสไตล์นี้ควรมีอะไรบ้างที่อ่ะพี่ Tanins อยากแนะนำเอามาดูของที่ขาดไม่ได้บ้างดีกว่าในชีวิตประจำวันของ
ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ใช่ของพี่ Tanins
ของผมเอาเป็นพวกของจุกจิกก่อนเสื้อผ้าแล้วกันเนาะ ของจุกจิกก็มีกล้องจะติดตัวหลังๆจะใช้อันนี้ครับ
อืม
Ricoh ถ้าเกิดใครดูคลิปผมก็พูดบ่อย
จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ป่ะ
อันนี้ สาม เอ็กซ์ ครับ อันนี้ สาม เอ็กซ์
X คือตัวที่ focal length อยู่ประมาณ สี่สิบ
ประมาณ สี่สิบ ครับ ก็ถ่ายพวก portrait หรือว่าถ่าย street ก็จะแบบไม่ได้กว้างไป
อืม อยู่ที่ระยะแต่ละคนชอบแล้วกัน ถ้าเกิดไม่ชอบนี้ก็จะมี จี อาร์ สาม ปกติ
ใช่ แต่ก็ดีเหมือนกันทั้งคู่ จริงๆผมใช้อันนี้บางมุมผมก็รู้สึกว่าก็อยากได้ ยี่สิบแปด นะ
ก็คือแค่ไป
ใช่ไหม แต่บางมุมก็รู้สึกว่าเออก็สวยแล้ว ผมว่าสุดท้ายเราต้องมีสองตัว
อันนี้พี่ Tanins ติดหัวหัวตัวนี้ไว้ด้วย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นหัวกริป
ใช่เป็นคลิป
นะครับเอาไว้ช่วยจับกริปได้ อ่านอกเหนือจากกล้อง
นอกเหนือจากอันนี้แว่นแล้วกันครับ ผมใส่แว่นไง ผมก็เลยมีแว่นเยอะ อันนี้ก็อันนี้ ไอ ซี Berlin อันนี้ก็แบบเหมาะกับเอาไว้ใส่ทำงานอะไรเงี้ยครับ อันนี้ Oliver People
ของดีอีกแล้ว
ส่วนอันนี้ ที วี อาร์
ไอ ที วี อาร์ ห้าศูนย์สี่
ไอ ที วี อาร์ ครับ
แต่ว่าเข้ากับหน้าคุณมากเลยนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ใส่บ่อยมาก แต่ว่าผมจำไม่ได้ผมไปวางไว้ไหน คือเกปาสีใส
สีใส สีใสไม่
กล่องมันอยู่นี่แหละก็ได้ได้จาก
ไม่เห็นไม่เห็น
Club Luminary มา แต่ว่าผมเอาไปเปลี่ยนเป็นเลนส์แบบ
อ่านั่น
transition ก็คือถ้าเจอ ยู วี แล้วเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนสี
อ่าเปลี่ยนสี
แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วกันครับ card holder
อ่า
หลังๆเลิกใช้กระเป๋าตังค์ละอันนี้ก็ใส่แต่พวกบัตรประชาชนใบขับขี่
อ่าอันนี้คือของ
บัตรเครดิต นามบัตรออต้า
ออต้า
ได้จาก Decorum เนี่ยแหละ
ทำไมถึงเลือกสีเหลืองครับ
ผมรู้สึกมันเป็นสีที่แบบมันป๊อปดีมันแบบมัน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 โดดขึ้นมาใช่หาหาง่ายด้วยแล้วก็พอเราเลือกสีแบบนี้รู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกอย่าง
หาง่าย เวลาอยู่ในกระเป๋าก็เลยหาง่ายอ่า ไม่ค่อยเห็นคนเลือกสีแบบนี้นะเหมือนเนี่ย Safari Jacket คุณของ บี เอ็น Taylor ก็เลือกสีแบบ
เออสีเหลืองสีเหลืองใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> มาดูมือถือ
มือถืออันนี้
อันนี้สิบสอง
สิบสอง Pro Max
มีเหตุไหมทำไมยังไม่เปลี่ยนนาที
หาเครื่องไม่ได้ผมไม่ได้จองวันที่เขาเปิดจองไง
อ๋อ
ก็เลยแบบยากนิดนึงก็ถึงคิวเปลี่ยนพอดีสองปีสองปีเปลี่ยน
โอเคก็สิบสี่เดี๋ยวรอดูครับว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูเสื้อผ้าวันนี้ของพี่ Tanins ดีกว่าครับวันนี้พี่เทนินใส่เสื้ออะไรครับกางเกงอะไร
ครับ เสื้อผ้านี้เสื้อเสื้อนิดของ Decorum
อันนี้ Chet Baker
ใช่ Chet Baker
สีเขียว
แล้วก็กางเกงจริงๆวันนี้ผมอยู่บ้านผมก็ใส่สบายๆนี่ผมใส่เป็นไนลอนแต่อันนี้เป็นเป็นไนลอนแบบอารมณ์แบบ relax fit หน่อยเนาะไม่ได้แบบอันนี้มากแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเหมือนพับเป็นเล็กๆเล็กๆได้จริงๆมันมีแจ็คเก็ตคู่กันเป็นสูท
อันนี้ของอะไรครับ
ของ Urban Revivo
เช็คริสครับ
Oris อันนี้
สวยนะ
อันเล็กๆครับ
อันนี้คือกี่มิลครับ
น่าจะสามสิบหกนะครับ
สามหกครับโอริส
อืม
ขึ้นข้อแล้วสวยเลย
ผมข้อมือเล็กด้วยอ่ะถ้าเรา casual ก็ใส่ประมาณนี้ป่ะ
จริงผมว่าสามหก สามแปดกำลังสวยนะบนข้อมือคนไทยส่วนใหญ่
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ผมชินแหละ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบสี่สิบกำลังสวยกว่าใช่ไหมแบบสปอร์ตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยสวยมาเดี๋ยวให้พี่แนะนำดีกว่าครับว่าถ้าเกิดคนอยากจะเริ่มต้นเข้ามาแต่งตัวอะไรเงี้ยมีอะไรอยากแนะนำเป็นพิเศษไหมครับเกี่ยวกับการเริ่มเข้ามา
อืม ใช่ ถ้าเริ่มเข้ามาจะให้พูดว่าแนวแนวนี้แล้วกันนะผมขอใช้คำว่าแนวแนวที่แบบเป็นแต่งแต่งกันอยู่ประมาณเนี้ยจริงๆแล้วเสื้อผ้าทุกชิ้นอ่ะมันมีทุกราคาเลยมันมีตั้งแต่ถูกไปจนถึงแบบโคตรแพงก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าจะให้แนะนำว่าถ้าเกิดอยากเริ่มเข้ามาแต่งแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยแต่งแนวแต่งตัวแนวนี้แพงจริงๆไม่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 ถูกต้องแต่งตัวแนวนี้ก็มีหลายราคาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือฟิตผมรู้สึกว่าฟิตหมายถึงว่าใส่ให้เหมาะสมให้รู้ร่างกายตัวเองว่าใส่ออกมาแล้วแบบไหนสวยคือบางคนน่ะยกตัวอย่างเลยนะบางคนที่ผอมมากๆขาเล็กมากๆอ่ะใส่กางเกงอาจจะสลิมอ่ะมันก็ดูโอเคแล้วดูเป็นเหมือน
อืม แต่งแต่งกัน
regular ของคนปกติเข้าใจป่ะหมายหมายหมายถึงว่าคนที่ขาปกติอย่างอย่างผมผมผมขอใช้คำว่าขาผมเป็นคนไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่แล้วกันผมก็อาจจะใส่ทรง relax ทรง straight ปกติแล้วสวยเป็นใน silhouette ที่เราอยากได้ซึ่งใน silhouette ที่เราอยากได้อะบางคนที่ขาเล็กอ่ะเขาอาจจะต้องใส่ slim เพื่อ achieve look นั้นลองทำการบ้านหรือลองผิดลองถูกกับร่างกายตัวเองว่าเราใส่ทรงไหนเราสวยอะไรเงี้ย
อืม อืมเข้ากับแบรนด์ไหนเป็นพิเศษด้วย
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง
อาจจะต้องตามหานิดนึง
ในในในแต่ละชิ้นอ่ะสมมติผมจะเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดเนาะผมก็จะบอกว่าเฮ้ยทุกคนมูจิอ่ะดี
อันนี้คือเสื้อยืดมูจิ
ก็แบบสามร้อยเก้าสิบมั้งแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบผมก็เลือกที่มันมี texture หน่อยมันก็เป็นเหมือนสลับ นิดๆอะไรเงี้ยครับ
สวยนะผ้านิ่มด้วย
แต่จริงๆมูจิมันก็จะมีอีกอันนึงที่มันขายเป็นแพ็คคู่ plain plain ปกติเลย cotton ธรรมดา อันนั้นก็จะบาง แต่ว่าความมี
อืม
texture ก็จะไม่ได้มีเท่านี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็จริงๆก็ลองเลือกดูได้ว่าชอบแบบไหน ซึ่งแบบนั้นก็ถูกกว่านี้อีก ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะอย่าไปคิดเลยครับว่าเราแบบต้องใส่ไซส์ M เท่านั้น บางที L มันอาจจะแบบสวยกว่าก็ได้
เหมาะกว่า
ถ้าเกิดใครเป็นสายออนไลน์ก็วัดรอบอกวัดรอบอะไรไว้ แล้วก็ลองมันต้องลองผิดลองถูกแหละ
เอามาดูกางเกงดีกว่า ผมว่ากางเกงมันเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่คนไทยหลายๆคนรู้สึกอยากจะ invest เพราะว่าเหมือนกางเกงสวยมันช่วยประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
สำหรับแนวนี้ผมรู้สึกว่ากางเกงคือชิ้นที่สำคัญที่สุด รู้สึกว่ากางเกงอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ achieve look กางเกงจีบเอวสูง ตัดขาพอดี แล้วแบบได้ลุคที่เราชอบใส่กันเนี่ยได้ง่ายที่สุด ถ้าเกิดว่ามีกางเกงที่ดี จริง ๆ มันมีมีหลายแบรนด์ครับ แต่ว่าอันเนี้ยส่วนตัวผมมีเยอะแล้วกัน ผมก็เลยหยิบ เจ บี บี มา ผมรู้สึกว่า เจ บี บี อ่ะเป็นเป็นอีกเป็นอีกแบรนด์ที่แบบคุณภาพการตัดเย็บดีคุณภาพดี
อืม
เลือกแบบซับในผ้าข้างนอก เป็นผ้าที่แบบคุณภาพดี ทรงก็ดี ราคาก็ถือว่าแรงประมาณ สี่พัน ผมว่ามันอยู่ใน range ที่เราสามารถเก็บออมเพื่อซื้อได้ แล้วมันจะอยู่กับเราไปนาน
เขาแบบ sourcing แบบของดีทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบลินินก็ลินินแบบญี่ปุ่น หรือไม่ก็ลินินอิตาลี
อืมอะไรอย่างนั้นใช่
อืม ใช่ไหม แล้วก็แบบตัดเย็บมาทรงดี ทรงสวยมากๆทรงสวยมากๆ
ใช่แล้วก็ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่า เจ บี บี เป็นแบรนด์ที่เขาพี่โบ๊ทมองภาพออกว่าผ้านี้ถ้าเอามาทำแบบนี้สวย บางอย่างเขาซื้อผ้าไว้เขาก็เก็บไว้เป็นหลายปี พอถึงยุคที่ว่า เอ้ย คนฮิตแฮริงตันเอามาทำแฮริงตันสวยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าราคา เจ บี บี ไม่ตอบโจทย์รู้สึกว่าแพงไป ผมว่าแบบพวก Uniqlo ก็มี Smart Pants
อ่า ใช่ ใช่ใช่
Smart Ankle Pants ได้ลุคที่ใกล้เคียง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มต้นอ่ะเสื้อยืดมูจิหรือเสื้อยืด Uniqlo อย่างเงี้ยแล้วใส่ Smart Pants อย่างเงี้ยก็เป็นความยาวขาที่มันตัดมาอยู่แล้วไง ก็สามารถทำให้มันเป็นลุคที่ใกล้เคียงกันได้
อืม ในงบที่ไม่ได้แพงมาก
ใช่
อันนี้คือเป็นงบที่โอเคมากๆแหละ
ใช่ ใช่
สำหรับใครก็ตามที่อยากจะขยับมาซื้อตัวที่แบบแพงขึ้นหน่อย เพราะว่าผ้าที่ดีหรือฟิตที่ดีก็ เจ บี บี เป็นตัวเริ่มที่น่าสนใจมากๆ เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง ตัวนั้นเป็นอิตาเลียนลินินมั้งสวย อ่ะ มีเสื้อยืดแล้ว มีกางเกงแล้ว ผมคิดว่ามันต้องมีแจ็คเก็ตป่ะ
แจ็คเก็ตเหรอครับ ได้ผมผมเลือกเป็นแบบเริ่มต้นแล้วกันเนาะก็จะเป็นแบรนด์ ไอ จี ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยลองไปดูได้
อันนี้ Made to Mature นะครับ
อันนี้ Made to Mature อันนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Sartoria ก็สวยผ้าดีอะไรเงี้ยครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Sartoria
อันนี้ถ้าใครแนวแบบ workwear หน่อยก็จะมี Archive Archive ก็ดีใช่ครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ French workwear jacket อันนี้ก็จะเป็นแนวเดียวกันต่างที่ผ้า
ใช่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Safari jacket
ราคาโอเคครับ แล้วก็ซื้อครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ใส่ได้นานๆ
แจ็คเก็ตเนี่ย อย่าง อย่างที่พี่ธนินยกตัวอย่างมา ก็คือเป็นแจ็คเก็ตที่ไม่ได้เป็นแนวแบบสูทแจ็คเก็ต ผมว่าอย่างเงี้ยใช้งานได้ง่ายกว่าในชีวิต
มันสามารถใส่ได้หลากหลาย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูทอย่างเงี้ย เริ่มยากนะ เริ่มเริ่มยาก แต่ว่าก็แบบส่วนตัวผมถ้าเกิดอยากได้สูทลำลองเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างไอตัวกางเกงที่ผมใส่อยู่อะ มันก็มีเป็น
อืม
มันเป็นก็มีเป็นชิ้นบนที่มันเป็นแพรแพรกันเป็นสูทได้
อืมใช่ pairing ได้ หรือจะขยับไปหน่อยแล้วก็ casual เลย พี่ธนินใส่บ่อยก็จะเป็นของแบบ Homme Plissé Issey Miyake
อัมพิเซ่ก็มีครับใช่ก็
อันนั้นคืออันนั้นคือง่ายเลย มีกางเกงกับแจ็คเก็ตคู่กันด้วย
แต่มันมีข้อเสียอยู่ครับ
คือ
แพงครับ
เฮ้ยแต่มันดีอ่ะอ่ะ
หลังๆผมก็จะแบบตัดสูทเลยแล้วกัน
อ่าโอเค
อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่มันก็ได้คนละลุคมันได้มันได้คนละ feel อันนี้มันก็จะได้เป็น
อ่ะได้คนละ feel ใช่ไหม
feel สูทที่มันแบบสบายๆอะไรเงี้ยครับ
หลังๆรู้สึกว่าของเขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีดำล้วนแบบนี้หรือว่าสีน้ำเงินเข้มอะไรเงี้ยไปเร็วมากเลย
ใช่หมดเร็วมาก
ใช่โดยเฉพาะกางเกงไปก่อน
แล้ว ใช่แล้วก็ต้องต้องพูดว่านอกจากข้อเสียมันคือแพงนอกนั้นมันข้อดีมันถูกถูกทุกข้อเลยนะเก็บง่ายซักง่ายซักเครื่องไม่ยับ
มหาศาล ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเสียอย่างเดียวครับ
ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าสามารถจะเป็นได้ผมคิดว่าอันนี้เป็น option อีก option หนึ่งที่ดีมากๆนะไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ไปตัดสูท bespoke ขนาดนั้นก็ได้มา way นี้ก็เท่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะคนละ look
ก็ถ้าอยากใส่ผ้าใบกับสูทผมก็จะใส่สูทประมาณเนี้ย
ประมาณนี้สำหรับใครก็ตามที่อยากจะเพิ่มเติมสไตล์ผมคิดว่าไปตามช่องพี่ได้พี่ลงลงรูปลง
ฝากด้วยครับ
ลง TikTok ลง Reels บ่อยมากครบแล้วแหละ
ขอบคุณครับ
<laughs> จบแล้วเดี๋ยวอาจจะไปลองชิมฝีมือ
กาแฟเหรอ
กาแฟพี่ธนิน
ได้
ฝากท้องด้วยครั
ได้เลยครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดนี่ตัวไหนใส่บ่อยสุด
บ่อยสุดเหรอครับผมว่าตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ใช่
แล้วรู้ป่ะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้ผ้าเนี่ยหมดอย่างเร็วคุณรู้ป่ะเนี่ย
ผมอะตอนแรกผมไม่รู้จนกระทั่งมีน้องน้องลิมมั้งที่เดคอลัมบอกว่าแบบพี่นินมีแต่คนตัดสีเนี้ย
เออ
แต่เอาจริงๆตอนที่ผมเลือกอะพี่กายช่วยเลือก
ไม่แต่มันคือหน้าแรกเลยใช่ไหม
มันคืออันแรกหรืออันที่สองนี่แหละของเล่ม
เออสักอย่างซึ่งผมมาตัดตามแต่ว่าเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อนี่ไงคุณก็เป็นคนที่ทำให้สีน้ำเงินมันไปไง
<laughs> ประเด็นคือแม่งแบบทั้งสีนี้และสีน้ำเงินก็ไปหมดเลยแบบโหสั่งเยอะมากๆเฮ้ยฟอกแอร์เขาต้องให้เปอร์เซ็นต์คุณวะเนี่ย
เออ ครับ ก็ ก็ดีใจที่ที่แบบว่าเป็นไกด์ให้ทุกคนได้แต่จริงๆมันเป็นสีที่ที่ดีจริงๆนะ
อืมเกนเช็ค
มันเหมือนจะเรียบแต่มันไม่เรียบแล้วมันแบบไม่ได้ลายแบบเห็นชัดขนาดนั้นมันแบบ
subtle หน่อย
กำลังดูดีมี detail เลย
เออวันนั้นคุณก็แต่งสีนี้ไป